นี่นะครับเมนูต้มเลือดหมูครับ กินกับข้าวเจ้านะครับ ส่วนผสมก็สิมีตามรายละเอียดที่ขึ้นแจ้งไว้ให้เบิ่งเลยเด้อครับผม
สิเรียกว่า
จากนั้นนะครับตั้งน้ำไว้ให้เดือดครับพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่คะนอครับ ใส่คะนอใส่รากผักชีครับ จุดนี้ พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อครับ รอน้ำมันเดือดอีกทีหนึ่ง หลังจากที่รอหม้อเดือดเราก็มาหั่นเนื้อนะครับพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นบางๆครับ จุดนี้ ตัวนี้หั่นเป็นชิ้นบางๆครับ พอคำนี่แหละครับพี่น้อง พอเสร็จจากหม้องนี้แล้วเรามาสับกระดูกหมูนะครับ เพื่อสิไว้ต้มเป็นน้ำซุปเนาะครับพี่น้อง หม้องนี้สับเป็นชิ้นนะครับ เสร็จจากหม้องหั่นเราก็มาหั่นไส้หมูนะครับ ไส้อ่อนครับพี่น้อง หม้องนี้ หั่นเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นพอคำครับ แล้วก็มาหั่นเลือดหมูครับตัวนี้ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นพอคำคือกันครับพี่น้อง นี่ครับวิธีการหั่น หั่นแบบนี้ครับ แล้วแต่ความถนัดไผเด้อครับพี่น้อง อันนี้บ่ว่ากันครับ พอหลังจากหั่นเลือดหมูเสร็จแล้วเราก็มาหั่นผักต่อเนาะครับ ตัวนี้หั่นผักชีจีนครับพี่น้อง เพื่อสิไว้ไปเป็นวัตถุดิบ แล้วก็หั่นต้นหอมครับ พอหั่นจากหอมเสร็จเราก็มาหั่นขึ้นฉ่ายครับพี่น้องตัวนี้ หั่นคือกันกับต้นหอมแล้วก็ผักชีจีนนะครับ พอเสร็จจากหม้อนั้นเราก็มาหั่นเต้าหู้หลอดครับ เนี่ยครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการหั่นครับ นี่นะครับ หั่นเต้าหู้หลอด
เพิ่งสิตื่น
ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะครับ
กินของกิน มื้อนี้ก็เลยไปอยู่แต่กับงัวตัวมันแห แม่นไปเบิ่งอาการมัน
พอหม้อเดือดได้ถึงที่นะครับ นี่นะครับ เราก็มาเอากระดูกหมูลงต้มนะครับ
หิวไป หิวลงไปลูก
หลังจากนั้นเราก็มาหมักหมูนะครับ ครับ ใส่รสดีครับ ใส่ผงชูรสครับ ตัวนี้ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมา ให้มันมา
ซอสปรุงรสครับ สุดท้ายนะครับหม้องนี้ก็ซอสหอยนางรมครับ
ที่ไรตัว ซ้ำนี่ก็ตักตัก ตักใส่หม้อ
จากนั้นขยำขยำเข้ากันครับพี่น้อง ครับผมพอเสร็จแล้ว เราก็มาตักใส่หม้อครับให้เป็นก้อนครับ บางคนอาจสิปั้นก็ได้เด้อครับนี่ปั้นเป็นก้อนน้อยน้อยพอคำนะครับ แล้วแต่ความถนัดของคนครับพี่น้อง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อคือเก่าล่ะครับ รอมันสุกครับตัวนี้ คั่นเวลาเราก็มาลวกหมูครับ ตัวนี้ลวกหมูที่เราหั่นไว้แต่ทีแรกครับ ครับผม ลวกเลือดหมูครับ ไส้เด้อครับ อย่าลืม อย่าลืมลวกไส้เด้อครับพี่น้อง มันสิมีอยู่สามอย่างครับที่เราสิลวกคือ หมูครับ หมูชิ้นครับ เลือดหมูครับ แล้วก็ไส้อ่อนครับพี่น้องที่ต้องเอามาลวกครับ พอเราลวกสุดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาตักใส่หม้อที่เราต้มน้ำไว้ให้เดือดแล้วครับ ที่ต้มกระดูกหมูไว้แต่ทีแรกอะครับพี่น้อง แม่นครับเราเอาลงให้หมดเลยนะครับ
อืม
ครับค่อยๆตักลงก็ได้ครับพี่น้อง
นี่ดอกเดียวตักได้บ่
ฮะ ฮะ
มาเทดอก
อืมหล่นหมอเลย
ฝาปิด
พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อครับ รอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วเราก็เนี่ยครับเอาผักครับ ก็สิมี ผักขึ้นฉ่ายครับ ต้นหอมครับ ผักตำลึงครับ
อันนี้มันบ่ยากดอกอันนั้น
ผักชีจีนครับโรยหน้าครับ
มัน
ครับผมนี่ครับหน้าตาที่ต้มสุกแล้วครับพี่น้อง พร้อมรับประทานครับปรุงรสตามใจชอบเด้อครับ ผู้ใดมักแบบใดก็ ปรุงรสชาตินั้นนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาตักออกใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ กับข้าวสวยร้อนๆครับ